สวัสดีครับผมอาจารย์
สวัสดีค่ะ
โอ้น่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่จะเป็นทางการ
วันนี้
อีกวันหนึ่ง ระยะนี้เกือบ2 อาทิตย์บ่หัวหน้าเขาไม่ได้กินพวกเราไม่ได้กินข้าวในห้องเลยเนาะ
แมน
รอบเย็นแม่นบ่
ทำงานทุ่มเท
แมน
งานจุ่มเทครับ
ช่วงนี้โอเยอะช่วงนี้งานเยอะ
งานละตัว
งานรัดตัวพี่ผมเห็นตะกร้าสีเขียวนี่ ไอ้ยังก็
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่พุ่นนะครับพุ่นน่ะ
โอ้ย
ได้กินข้าวเย็นอีกแล้วกี่โมงหัวหน้า
ช่วงนี้สตรอเบอรี่ออกเยอะ
แมน
กี่โมงเขากินข้าวจังโมง
ตอนนี้6 โมง
6 โมง มีอาหารให้เลือกแต่บ่เหนือสายสาร กิน
เป็น
เนี่ยเปิดเอาถ้วยคุมไม่เป็นเนื้อสายสารเนาะนี่เนี่ยพี่น้องเอ้ย
นี่จ้ะมาจากร้านก็จะมาสิละ
มาแบบนี้เลยครับ แล้วก็จะมีตะเกียบ นี่มีตะเกียบให้ บ่เหนือก็สายสารกินก๋วยเตี๋ยวดำ น้องน้องหน่อยครับน้องนกกินข้าวผัดแต่
ข้าวผัด
นี่
ข้าวผัดไข่
ข้าวผัดเกาหลีครับ ภาษาเกาหลีว่าพุกกุมปับ
เอาซ่า
พุกอุปปับ
나 만두 두 개.
อันนี้นี่
เนี่ย เอาบ่เวียงไม่ให้เพิ่นติ
Thank you.
บ่
บัวเพิ่นไม่กินดอก
มีผัดใส่ไข่
โอ้โหบ่กินยังไงแบ่งไปให้เพิ่นแม่เอาแก้วมาใส่ให้เพิ่นนะพี่นก
แต่ก็มีน้ำซุปพี่น้องเอ้ย
น้ำซุป
เออใส่หยังก็ใส่รถแบ่งไปให้เพิ่นเนี่ย
เออ น้องนกก็น้องน้อยกินเหมือนกันแล้วก็มีช้อนนะครับนี่นี่นี่ มีช้อนให้
ขอทิชชู่หน่อย
นี่เด้
ไม่ใช่ว่าแยกวงนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันมีที่นั่งคนเกาหลีวันนี้มาทำงานอาราไบ
ตั้งใจแยกแล้วจ้ะ
แยก มันหลาย
แล้วก็จะมีบ้านเขาเรียกว่าอย่างก็นี่
อ่ะ เกี่ยว
เกี้ยวกะ มีเกี้ยวแถมไหมครับ
เอ้าตะเกียบ
ดี
ฮะ
เอา
อยู่คุณเอามาบ่ครบหรือเปล่า
เฮามาเอามาเอาอันนี้มันมีแต่โอ้เฮามาเพิ่นฉีกแล้วไปเอาไหม นึกว่าเพิ่นบ่ได้เอาครบเพิ่นว่าครบอยู่
สายสารไทยพี่ไปดูเนาะ ไม่มีเส้นนี่บอลเหนือชอบกับสายสารนะ
เอามาผิดอัน
จ้าจังเมียน
หรือว่าก๋วยเตี๋ยวดำนะสายสารนะ
ก๋วยเตี๋ยวดำที่สาวอีสานชอบทำละจ้ะอ้าว
พอนี่เนี่ย บุ
เพิ่มไปแล้วสองชิ้น
ย
บ่
อืม
ลาดลงเลยครับพี่น้องเว้ย
ไปนั่นน่ะ เพิ่นเอาไปแล้วเนาะ
โอ้โห
สิ้น แต่ร้านนี้อร่อยอร่อย
อาจารย์ เออน้องนั่นสองอันคลุกไหมเออเว้ย
เป็นหยัง ก่อน มันเด้
ไม่มีสาวจาน ไม่ใช่ไม่ใช่สาวจาน
เอาคือสูง ไอ้ก็เตี้ยแท้
เอาไหมเดี๋ยวจะแบ่งให้ กินไหม
กินบ่
ไม่เอาเดี๋ยวถึงตู้เย็น
ทิ้งเหมือนกันดิน้ำซอสก็เหมือนกันนะดิ
แมน
แต่ที่เป็นเข้า
แต่เปลี่ยนจากเส้น
เป็นข้าว
อยู่เทิงมันก็มีเส้นอยู่ดิ
แม่นอยู่
มีชีวิตอยู่บ่บูเส้นอยู่ทั้งตู้เย็น
อยู่ดีมีแฮงบ่ติ เจ๊ขายภาษีของวันนี้ละ
เมื่อกินเนาะ
ทำโอก็จะดีอย่างหนึ่ง
ประหยัดกับข้าวความเนาะ
ประหยัดค่ากับข้าว
แล้วก็ได้เงินด้วย ทำโบได้พักครึ่งชั่วโมง คลิปนี้เป็นคลิปที่4แล้วมั้งพี่น้องเอ้ยที่บ่าวเหนือได้ถ่ายคลิปตอนกินข้าวตอนเย็นนะ แต่ตอนที่ไม่ได้ถ่ายก็มีครับบางครั้งอาหารมันซ้ำๆเติมๆกันก็นี่ก็มี ใช่ป่าวน่ะ
แซ่บจ้ะ
เนาะ
อันนั้นสั่งธรรมดาดิ สอง
แม่น
ที่จริง
จานนะ
อันนี้ธรรมดา
ถ้าข้าวผัดบ้านเราทำแบบนี้ให้น่าจะอร่อยเนาะ
มีน้ำราด
บ้านเฮาก็แบบนี้แหละ
บ่มันแบบจังใด
บ่มีใคร
มันมีซอสจังไดสาว
บ่มีน้ำราด
อ๋อซอสดำอ่ะถ้ามีบ้านเฮาก็สิบ่กินอีกละ
อีสาน เออ โอ้อร่อยอยู่ไอ้ว่ะ แล้วก็จะมีน้ำซุป มีเครื่องเคียงอย่างสาวอีสานนี่
ไอ้หยังก็ โทมาจีติ
ฮะ
จำบ่ได้แล้ว
หัวผักกาดดองเลยไหม
บ่แม่นชื่อภาษาเกาหลีนะ
หัวผักกาดดองครับ
ทำโมจิ
เออทำโมจีนี่แหละเออ
มาเด้อพี่จองมาเด้อมาเด้อ
ทำโมจิ
อันนั้นสั่งแบบธรรมดาจ้ะอันนี้พิเศษ
ตอนอยู่ร้านอาหารก็ลักกินของเถ้าแก่ล่ะ
เมื่อวานนี้มันมีพิเศษ
อ๋อ
ถ้าเขาพัดไปสั่ง
เขาเอากินกับไอ้อิหยังก็ไอ้ทงคัตสึ
อืม อ๋อได้
ป๊าดอ้ายกินข้าวเหรอ
ว่าแม่นถ้วยอ้ายได้น้อยกว่าเพิ่นติ
น้องอิ่มไหม
ฮะ
เอาข้าวไหมอ้าย
อย่าว่าเถอะอ้ายถ้วยเพิ่นได้หลายกว่าอ้ายเด้เนาะ
กินมดกินอะไร
เปลี่ยนถ้วยบ่ ฮะ
กินกันเยอะ
แม่น
อือ
จะได้หลายปะ
เหมือนกันวะ
บ่
บ่
ฮะ
อ้ายกินให้เบิดอะอ้ายมากินของเพิ่นอีก
บ่
ป๊าดพี่น้อย
อันนี้เข้ากันหลายนะเนี่ย
ฮะ เยอะแยะอะไรกันนะแม่นบ่
เหี้ยเสียไหม เปื้อนดำปิดปี
เนี่ยข้าวผัดบ้านเขาก็จะมีน้ำราด
ป๊า ดพี่น้อยเบิ่งถ้วยไหม ร่างการงานสร้างอีก วันนี้ คนเกาหลี
พี่
เพิ่นมารับจ็อบทำงานบ่ค่อยผ่านเท่าใดพี่น้องเอ้ย
<laughs> นินทาอีกแล้ว
เพิ่นเว้าหลาย เว้าจนว่า
ไม่ทำงานเนาะ
เว้า
มือก็
มือ
แล้วมือไปพร้อมน่ะมันถ้า
ไปเนอะ
แม่น
เว้าทำงานบ่เป็นหยังนี่มือไปนำ acting เยอะ
เจ้าแกบอกวันนี้ไม่เหนื่อยนะมีคนมาช่วยแล้วอาจจะได้เลิกเร็วนิดนึงวันนะโอ้ย ไม่ใช่แล้วจ้ะ
ตกของแท้
ปกติจะได้เลิก6 ทุ่มพนักงานมาเพิ่มอีกคนหนึ่งก็6 ทุ่มเหมือนเดิม
6 ทุ่มเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ย
น่ะนี่เบอร์5เขาเลยเริ่มเลย
อืม
เบอร์6อีกเบอร์11อีกเบอร์1อีก
เส้นเยอะจะจืด เพราะว่า มันก็มันผสมดุลกัน
น้ำมัน เบอร์เยอะแหละ
พี่ๆน้องๆอาจจะเห็นบ่าวเหนือสาวอีสานกินก๋วยเตี๋ยวดำตลอด แต่ร้านนี้อร่อยก็อยู่ที่เก่า
อร่อยอร่อย โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ร้านนี้เส้นก็แซ่บ
มันผสมดุลกัน หรือเขาคนเข้ากันก็จะอาจารย์
บ่เส้นมันหลายสงสัยเขาลวกเยอะเขาเลยแถมให้ถ้วยนี้หมดเลย
เชื่อจริงๆนะโอ้
ช่วยมาม่ากินข้าวเจีย
ช่างมันอยู่ปาจิ
เมื่อถามมาเลยว่าในเพจนั่นเอาทิมบ่เลยว่าเขาได้ยกไปทีเดียวเลย
ประมาณนั้น
เราบอกแล้วสิ
บอกมาที่
ไอ้เขาก็ไปเทใส่ถังไอติมเท่านั้น
อืม1 อาทิตย์กว่าๆได้กิน อาหารเกาหลีแบบนี้ เนาะ
ถ้านับได้กะมื้อนี้วันที่8
อืมแม่นอยู่
1 อาทิตย์1 วัน
อืม1 อาทิตย์หรือ1 วัน แต่ไปเจอตั้งแต่8 วันกินกับข้าวอาหารเกาหลีมามีคลิปจีนอย่างก็
แกงปลาแห้ง
แกงปลาแห้งน้องหน่อยเนาะ ไม่ผ่าน
บ่แซ่บบ่แซ่บ
น้องหน่อย
อืม
น้องหน่อยกินไม่ได้เลย
เป็นลมเลยข้างในเป็นลม บ่มีแรง
<laughs> เลิกงานไปบ้านที่สลบ
ก็คือไม่มี
อืม
ปลานี่ลายดี
ไปไหมคะ
กินอะไรจะไม่ได้กินอาหารบ้างไหม เต็มตู้
มีอย่างไรบ้าง
เครื่องดื่ม
อีเพิ่นนอกเป็นจังได
ช่วงนี้งานเยอะจ้ะ
โอ้เครื่องดื่มเต็ม
เถ้าแก่แล้วก็หัวหน้าที่อยู่เนี่ยซื้อของมาตุนเต็มตู้เย็นจ้ะเป็นของว่างขนมนมเนยลูกอมเครื่องดื่มไอศกรีมแล้วก็มีอย่างอีกก็
ข้าวเหนียว โอ้
ขนมปัง
เออ
ขนมปัง
ขนมปัง
อันนี้บ่แม่นเถ้าแก่ใหญ่ซื้อนะเนาะเฮาบางครั้งไอติมเฮาก็ขอเถ้าแก่ที่เพิ่นเอามาส่งครับ
อืม
มื้อเจ้าก็ขอแล้ว
น้องน้อยเออน้องน้อยมื้อเช้าก็ขออีก
พรุ่งนี้กันเด้อติ
เถ้าแก่สตรอเบอรี่เถ้าแก่ปีนี้ขายได้เยอะมากเลยขอไอติมหน่อยโอเค
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อมาให้ว่าซั่น
อืม คาบที่แล้วก็ไอติมกับบักโมเนาะ
อืม
แม่น
มื้อเช้านี้น้องน้อยขอเบอร์6แม่นบ่
อืม
เมื่อก่อนนั้นเบอร์5เนาะซื้อมาเก็บ20 30อันบ่
น้ำ เบอร์5ใกล้สิเบิดแล้ว
จักหน่อย11น่ะ11หลายแล้ว
11เจียวแอปเปิลละมั้ง
อืม
นี่แหละจ้ะ ถ้าเป็นคนงานทั่วไปจะเป็นอาร์ไบหรือว่าโรงงานอย่างทั่วไปก็ช่างเนาะ
อืม
ถ้าทำโอตอนเย็นหรือกินอาหารเที่ยงถ้าเกาหลีทั่วไปก็จะประมาณนี้อะเนาะ จะบ่เหมือนที่บ่าวเหนือสาวอีสานทำร้านอาหารมาก่อนเนี่ยจ้ะ แทบจะบ่ได้กินอะกับข้าวจั่งซี้
เพราะว่า มันจะมีเครื่องเคียงอยู่ในร้านอยู่แล้ว
อืมก็กินอาหารในร้านจ้ะ
วันนี้มีคนงานมาเด้บ่เมื่อยแล้วว่าซั่นไปไป วุ่นวายกว่าเก่าอีก
ยิ่งหลายก่อนจ้ะ
ให้ฉันจะหมดบ่น่ะ
อือฮึ
ฮะ แซ่บบ่บอกอยู่นะ
แซ่บ
ร้านนี้เขาอยากกินตั้งหลายวันแล้วเนาะ
อร่อย
บ่าวเหนือซาซางกับน้องๆเขา อยากกินหลายวันแล้วนะครับเพราะว่าสั่งหัวหน้าโทรไปตะกี้ นี่ครับย้ายคนเกาหลีถามว่าเป็นอย่างโทรไปถึงรับสายแล้วว่า ลูกเราไม่สบาย
ว่าแล้ว
ลูกบ่สบายว่าซั่น เลยปิดร้านว่าซั่น
เนี่ย
พี่น้องเยอะเกินไปละ
แสดงว่าเขาโทรเข้าร้านนี้เนาะ
ทำเมื่อกี้เนี่ย
อืม
มีพี่คนนึงเคยเขียนคอมเมนต์มาสาวอีสาน
อืม
บอกสูตรพี่หน่อยพะนะ สาวอีสานทำไม่เป็นจ้ะ สาวอีสานเคยไปถามหัวหน้าที่ร้านสาวอีสานแล้วถ้าเป็นสูตรดั้งเดิมของเกาหลีเลย
อืม อืม
จะใส่ดอกไม้สั้นดอกสีเหลืองมาแช่น้ำแต่ทุกวันนี้ก็อาจจะใส่สีผสมอาหารสั้นหัวหน้าสาวอีสานว่า
เอาเนี่ย
แล้วแต่ถ้าเป็นบ้านเฮาสาวอีสานคิดว่าน่าจะใส่ดอกเก๊กฮวยได้อยู่
เนี่ย
ที่สามารถกินได้นะแกว่าเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งของเกาหลีสั้น
แต่อร่อยนะเนาะ
อืม เอาน้ำ
ถือว่าผ่านเลย
สีเหลืองมันว่าซั่น
มาแก้เลี่ยนเนี่ย
อืม
ใช่ชัน ถ้าเขากินหมดเขาเทสโป้กันแล้วไปกินรอบดึก
อืมไอ้ลองกิน
บ่ขึ้นไปบน
เราเนี่ยเลิกงาน 6 ทุ่มก็กินข้าวคือเก่าจ้ะ
เข้านะ
บ่ต้องกลัวดอกว่าสิผอม
แต่น้ำหนักลดด้วยพี่น้องเด้อเอาหน่อยลดเท่าไหร่อะ
ลดไป6 กิโล
6 กิโลครับน้องหน่อย
ป้า ที่หลีจิ
งั้น
บ่าวเหนือลดไป 2 กิโลตกใจครับบ่าวเหนือ
นี่ 52
ไม่ใช่อะไรที่อันนี้เขากินปกติแต่เขานอนดึก
อืม
58นี่เหลือ52.3กว่านี่ละ
ไปช่างมันกันนะ พรุ่งนี้เช้านะ
ตอนนี้ปะ
ตอน
กินอิ่มไม่ไปสั่ง
5 ทุ่มเที่ยงคืนที่เก่าละมั้งมื้อนี่
อืม
เบิ่งทรงแล้ว
ประมาณนั้น
อันมื้อนี้หลายกว่าเมื่อวานอีก50ตะกร้ามั้ง
อืมหลายกว่า
อืม
ทั้งหมด572บ่
อืม
อะไร
570กว่า
อืม
ตกใจฟังช่องน่ะ
572 ก็
มีเวลาใส่เงินเลยจ้ะ
ให้มันนอนอยู่ในกระเป๋าแล้วบ่ดิ้นดอก
ไป จากลาไปก่อนด้วยพี่น้องเด้อ นี่ครับคนขายแรง ก็สู้ต่อไปเห็นบ่นะ
สู้ๆ
สู้ๆขอกำลังใจพี่น้องขอช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องๆและทีมงานสายปลาและสายสารบ่าวเหนือเด้อพี่น้องเด้อ
มีพี่ๆหลายคนเพิ่นยังเขียนเด้อ น้องเขาโชคดีแล้วที่ได้ไปทำงานนี่มีงานทำว่าซั่น
แม่นอยู่
โชคดีก็กับหลายๆคนที่กำลังลำบากว่าซั่นยังไงก็สู้กันเด้อว่าซั่น
น้องพี่เขาว่าทำงานสบายจัง ที่ส่วนเมื่อยมันก็เมื่อยขนาดนั้นแม่นบ่ล่ะ
เมื่อยเมื่อย
มันก็บ่ได้สบายจ้ะเวลาทำงานอืม
มันบ่ได้สบายครับ อย่างวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ก็ ทำกันสี่คน เพราะว่าคนเกาหลีเขาไม่ทำเนาะ ก็ทำไปจนเสร็จนะครับ
เที่ยงคืน
เลิกเที่ยงคืนครึ่งจ้ะ
เที่ยงครึ่ง ไปจากลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวเหนือสาวอีสานนำเด้อพี่น้องเด้อจากลาไปก่อน
ที่สำคัญก็กดกระดิ่งด้วย
ไปก่อนแล้วครับ วัน เหลือเวลาหน่อยเดียว จากลาไปก่อนนะครับผม
จะรีบกินข้าวรีบทำงานแล้ว
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ